เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ อีกรายการที่ต้องถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์วงการมวยครับอุ้ย ดักศอกขวาครับ โอ้ศอกขวานี่ถึงก็หยุดไปเลยครับทางด้านของเพชรมรกตครับ แล้วก็ศอกขวานี่ครับทำให้เพชรมรกตนี่ จมูกหักเลยนะครับ โอ้หยุดกึกเลยครับ จมูกหักจมูกเบี้ยวผิดทรงผิดรูปไปเลยครับ โอ้แต่มานะศักดิ์ไม่ตามครับ อ่าแล้วครับเริ่มเริ่มหายมึนแล้วครับทางด้านของเพชรมรกต โอ้ต้น สามยก ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ ห้าสองครับอ่ากำปั้นขวาเอาบวกขวาเอาบวกกำปั้นขวาครับโอ้โห โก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  กรรมการธนงพุ่มผานิชครับโอ้โหนี่ครับ คลาน คลานสี่ขาเลยครับทางด้านของเจ้าสิงห์ดำครับดูครับดูภาพช้าครับกระแทกหมัดขวาก่อนขวาไปอีกทีหนึ่งแล้วก็จังหวะบวกครับ โอ้โหคือจังหวะยืนของมานะศักดิ์นะครับยืนดีกว่าครับโอ้โหเหลือเชื่อครับสิงห์ดำแพ้น็อก เหลือเชื่อจริงๆครับโอ้โหมานะศักดิ์สะใจครับ โอ้อย่างที่เรียนไปว่าชนะน็อกสิงห์ดำได้ชนะสิงห์ดำได้นี่โอ้โหดังทะลุอีกแล้วครับกลับมาภาคนี้ ดูครับ ทีมงานก็พยายามบอกว่าให้ ออกหมัดครับออกหมัดฟันศอกแต่ว่ามานะศักดิ์ถึงตัวโมโหครับ โมโหครับเนี่ยครับมวยไทยมันเล็กๆน้อยๆมันมีจุดเปลี่ยนนะแต่ว่าตอนนี้ ด้วยความโมโหของมานะศักดิ์ โชคก็ลำบากแล้วครับ ดูฮะ อ่ะโอ้โหพยายามจะบวกหมัดครับโยนเข่าขวาครับถีบขวา แม่ก็ได้ศอกเดียวครับโชคครับ โอ้โดนเข่าครับ โดนเข่าครับโชค โอ้โหแทงแทบถึงปากโดนขวาครับโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งฮะโยนเข่าขวาครับโอ้ตัวอ่อนตัวงอสับศอกซ้ายเตะขวาสูงครับโดนยำแล้วครับ โดนยำแล้วครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้เลือดนี่ไหลเป็นทางครับ
โอ้ศอกซ้ายก็จ้าวเข้าไปอีกครับตอนนี้บริเวณจมูกหมัดขวา โอ้โหเดมอนโดนทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่านะครับ แม่มนศักดิ์ได้กลิ่นเลือดนี่เหมือนฉลามเลยนะครับพุ่งเข้าหาอย่างเดียวเข้าซ้ายมันเข้าซ้ายเข้าขวา เดมอนพยายามจะกลับหลังนะครับเจอเข่าอาจจะไม่ที่ลำตัวโดนศอกขวาครับไปดูเทคนิคของอาจารย์พิจิตรโอ้นอนยังนับได้เลยนะครับ <laughs> ดูลีลาสักก่อน
นี่ต้องฝึกนะ
<laughs> พุ่งรับเซฟศีรษะเลยนะครับ
นักมวยอาจจะมานับกรรมการแทนนะอ้าว ฝันศอกซ้ายเลือดตอนนี้ฉโลมไปด้วยเลือดครับหน้าตาตีซ้าย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับ
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่แปดนักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ ชนะในยกที่สาม